สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ตำบลโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมมีที่มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับที่ราคาถูกนะครับผม แต่ที่ตรงนี้นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะฮะ ก็ว่าตามกันตามสภาพนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองดูนะครับลองดูที่ดินแปลงนี้นะครับไว้เผื่อ อ่าไว้เกษียณนะฮะที่อยากจะได้ที่ดินราคาถูกนะครับเพื่อที่จะซื้อมาไว้นะครับอ่าเป็นพื้นที่ที่มาเกษียณอยู่ณพื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากตัวเมือง ไม่ไกลนะครับแล้วก็มีวิวทิวเขาสวยงามตามท้องเรื่องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็กำลังเข้าตัวพื้นที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ที่ดินนะฮะมีทางเข้าออก นะครับอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่แต่ก็คือสามารถที่จะเข้าออกได้แต่ มีข้อดีของมันก็คือราคาถูกนะฮะ พื้นที่สภาพเป็นแบบไหนอะไรยังไงผมขายตามสภาพนะครับถ้าถูกใจก็ค่อยว่ากันนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะฮะมาดูกับที่แปลงนี้กันเลยดีกว่าไปดูกันเลย สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู มารับชมกันนะครับ ก็ที่ดินนะฮะจะติดอยู่กับวัดเขาน้อยบนนะครับผม ติดกันเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ติดทางไม่ใช่ติดทางมันก็ติดทางนะครับติดพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับ เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะเข้าออกได้นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ จะต้องมาเคลียริ่งนะครับนี่เห็นไหม ต้องมาเคลียริ่งนะครับตัวพื้นที่นะครับเพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้นะครับทางเข้าออกนะครับตามภาพมุมสูงที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเมตร โดยประมาณนะครับ ที่จะเข้ามาอย่างตัวแปลงนะครับ ในผมพาท่านผู้ชมนะครับมาบุก ป่ารุยดงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น พื้นที่ของเรา นะฮะ แล้วก็ขายตามสภาพนะครับผม ขายตามสภาพเลยราคาอยู่ที่ สามจุดสอง แสนบาท ไปได้ไหมเนี่ย ราคาอยู่ที่ สามจุดสอง แสนอ่า สามแสนสองหมื่นบาทนะครับผมขายตามสภาพนะฮะ ก็จำนวนสี่ไร่นะครับ ก็ลองคิดคำนวณดูเอานะครับผม พื้นที่ ตรงนี้นะฮะ คือ เดี๋ยว คือสระตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่อ่า เป็นของเรานะฮะ เดี๋ยวผมพา เข้าดูตัวแปลง เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมเข้ามายังตัวแปลง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่แปลงนี้นะครับก็ เราจะขายตามสภาพนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เดินเดินมาพี่ อ๋อเราก็ขายตามสภาพนะฮะ ไอ้ด้านหลังตรงเนี้ย ด้านด้านด้าน ด้านนี้นะครับ อ่ะก็คือจะเป็นบ่อน้ำตรงนี้อันนี้ตรงตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะเป็นที่สาธารณะนะครับผมแล้วเราก็ที่ของเราจะยิงตรงตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะฮะแล้วก็ไป อ่าไปจบอยู่กับที่แปลงข้างๆนะครับเป็นจะเป็น อ่าที่ติดกันนะครับตามภาพมุมสูงนะฮะผมจะถ่ายภาพมุมสูงนะฮะสลับกับอ่า เป็น ภาพพื้นดินนะครับดูเป็นภาพพื้นดินไปด้วยในตัวนะครับผม บางทีเนี่ยเขาอ่าบางคนเนี่ยเขา มองภาพไม่ออกนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะฮะมี มีบ่อน้ำบ่อน้ำตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำที่อ่าไม่ลึกนะครับผม ก็คือถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะแห้ง นะฮะ แล้วส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นบ่อน้ำที่อาจจะลึกหน่อยนะฮะมันจะมีอยู่ประมาณ สามบ่อ ด้วยกันนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันสี่บ่อนะฮะก็ตอนนี้มันมีอยู่สามบ่อนะฮะ ก็จะเป็นรวมกันแล้วก็ ตีไปรวมกัน ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ รวมทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่บ่อน้ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับผม อ่าพื้นพื้นที่ที่อ่าต่ำ นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็น้ำดูนี่น้ำท่วมไหม ผมให้ดูนะคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม เป็นช่วงหน้าฝน นี่ นะฮะ ก็คือ น้ำไม่ได้ท่วมนะครับแล้วดินดินเป็นแบบไหนเป็นดิน อ่าลูกรังนะครับท่านผู้ชม เป็นดินลูกรัง สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ มาเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัว เมืองอำเภอทับทันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับถ้าห่างจากตัว จังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ด กิโลโดยประมาณนะครับ อ่านี่เข้าเดินเข้ามา ในตัวแปลงนะครับ อืม ก็ตามที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะฮะทางด้าน บนนะครับ ก็พื้นที่นะฮะจะต้องเอ่อ clearing นะครับจะต้อง clearing เราขายตามสภาพนะครับราคาที่ ถูกนะครับผม ราคาที่ถูกราคาไร่ละไม่ถึงแสนนะครับตามพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตัว เขื่อนวังร่มเกล้านะครับผมแล้วก็วิวทิวทัศน์นะครับ แบบนี้นะฮะเราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท นะครับ เป็นเอกสารนสสี่จนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเข้ามาก็จะต้อง clearing นะครับผม เราขายตามสภาพจริงๆนะฮะเราขายถูก ถ้าบางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยทำไม ไม่ clearing ให้เขาเราเคลียร์ให้ได้ครับแต่ก็มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรา ซื้อมา ทำกำไรนิดหน่อยแล้วก็ขาย <laughs> นะครับ ก็คือ พื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การทำ บ้านสวนนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านอยู่ในตัวพื้นที่นะครับ แล้วก็ต้องเคลียร์ริ่ง แต่จริงๆอ่ะมันมีทางออกนะครับมันจะมีทางทางหนึ่งที่ผมให้ดู อ่ะมันเป็นทางนี้ มันจะเป็นทางนี้นะเห็นไหม ก็คือจะเป็นทางนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าออกตามที่ อ่าที่เขาเข้าออก เมื่อก่อนนะครับ แปลงนี้นะครับมีน้ำประปาไฟฟ้านะครับเข้าถึงตัวแปลงนะฮะ ไม่ต้องกังวลว่า อ่า ที่ดินแปลงนี้จะไม่มีทางเข้าออกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ทาง เข้ามายังตัวแปลงเช่นเดียวกันนะฮะ ก็คือ ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมวัดมาใหม่ ลองวัดดูแล้วประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร ทางนี้นะฮะ มันจะเป็นทางเข้าสองทางนะครับแล้วก็ ข้างๆบ้านนะครับ ข้างๆบ้านนี้มันจะมี สระน้ำนะครับผมผมวัด โดยคร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งไร่เศษๆนะครับมีหนึ่งไร่ ประมาณหนึ่งไร่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านบ้านไม่มีใครอยู่แล้วนะฮะ ก็เราก็ขายตาม ขายไปด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ เราปลูกป่าฝ่าดงกันดูเลยทีเดียวเอาให้ครบนะฮะ เราขายตามสภาพจริงๆนะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปลูกนะครับปลูกพวก ต้นไม้หรือทำการเกษตรนะครับในพื้นที่สี่ไร่ได้แล้วก็มันจะมีน้ำนะครับให้ใช้ได้ทั้งปีนะฮะ ก็จะมีบ่อน้ำ ด้านข้างตัวแปลงนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในพื้นที่ของเรานะฮะ เอาเป็นดูภาพมุมสูงไปประกอบด้วยละกัน นะครับ พา บุกป่าฝ่าดงกันเลยทีเดียวนะฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้าน เออ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พูดถึง เดินสี่ไร่นี่ก็โอ้โหทำ ทำเหนื่อยนะ ถ้าทำเกษตรจริงๆ เอาเป็นว่าเราขายตาม อ่า ตามสภาพนะครับมันจะมีต้นไม้มีอะไรใหญ่ๆก็หลายต้นอยู่พอสมควร อันนี้นะครับวิตกใจหมด นี่นะฮะก็จะเป็นสระน้ำเนี่ยแบบนี้นะอันนี้คือนะสระน้ำที่อาจจะลึกหน่อยนะครับผม สระตรงนี้นะฮะอาจจะลึกหน่อยเพราะว่า เขาขุด ดินไปขายก็จะเป็นสระน้ำที่ลึกแล้วก็สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้นะฮะก็จะเป็นยาวเป็นด้านนู้นเลยก็จะเป็นติดอ่าเป็นสระน้ำที่ติดต่อกับ เจ้าของพื้นที่นะครับพื้น พื้นที่อีกพื้นที่พื้นที่นึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสระลูกของเราอันนู้นจะเป็นสระลูกของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม ขายตามสภาพจริงๆนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะฮะ สนใจ โทรมาได้นะครับผม เอาละครับผมมาถึงช่วงท้ายของ อี พี นี้แล้วนะฮะใครที่สนใจนะฮะสามารถที่จะโทรนะฮะสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หรือแอดไลน์ ไอ ดี ตาม คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับผม โทรสอบถามในเรื่องของราคาก็ได้หรือว่าจะนัดดูที่นะครับดูทางนะครับสามารถเข้ามาได้นะผมลืมบอกกับทางนะทางเข้าก็จะมีทางเข้าตรงด้านของ อ่าข้างตัววัดนะครับเข้ามาทางตัวแปลงได้นะครับผม ก็ตามนี้แล้วกันนะครับใครสนใจนะครับก็ลองมาพูด ถึงที่ดินแปลงนี้ก็พูดถึงเรื่องรายละเอียดก็มาดูมารับชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้า ขายได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีรางวัลแจกอยู่ที่ประมาณ สองรางวัลนะครับรางวัลละห้าร้อยบาทนะครับผม มีจะมีทาง สองช่องทางก็มี Facebook กับ YouTube นะครับคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับผมแจกแน่นอนนะครับถ้าขาย แปลงนี้ออกได้นะครับก็ตามนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ